สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับผมข้าวปั้นปลา Channel คนรูปหล่อคนเก่าคนเดิมวันนี้พามากินกุ้งเผากับบักหอยแครง นี่พี่สาวเมียซื้อมาฝาก ของฟรี นี่หอยแครงหอยแครงโอ้สุกโพดหอยแครงพี่น้อง หอยแครงอร่อย กุ้งพี่น้อง อื้อหือ กุ้งคือดีมาก อื้อหือ หัวกุ้งนี่อร่อย กุ้งแม่น้ำ พี่น้อง นี่ แซ่บพี่น้อง มันสุกโพดบักหอยแครง ของหมักของหอยแครง อร่อยจริงๆ